วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนา โดยใช้หลักประกันคุณภาพการศึกษา และเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ในส่วนของสาขาวิชาที่เปิดสอนนั้น ทางวิทยาลัยเทคนิคปัตตานี ก็ได้คัดสรรสาขาวิชาต่างๆ มาเปิดสอนเป็นสองระดับ ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ความสำเร็จที่สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีได้อย่างน่าภาคภูมิใจ และเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางนั่นก็คือ รางวัลเหรียญทอง สถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกระบวนการเรียนการสอน และบริหารจัดการตามนโยบาย สามดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวิชาชีพเทคนิคพื้นฐาน งานฝึกฝีมือ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติ สอง ปีซ้อนติดต่อกัน รางวัลหน่วยอชทมาตรฐานดีเด่น ระดับเหรียญเงิน กลุ่มจังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาส ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมทั้งรางวัลอื่นๆอีกมากมาย วิทยาลัยเทคนิคปัตตานี มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพ ให้นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาศึกษานั้น ได้สัมผัสและเรียนรู้ชีวิต ให้เป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะความสามารถ และมีวิชาติดตัวเพื่อไปประกอบอาชีพ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังปรัชญาที่ว่า ทักษะดี มีวิชา พัฒนาเลิศ เทิดคุณธรรม เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ